พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้เป็นวันอังคารนะคะ เราก็พบกันอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เรามาพบกันวันนี้เราก็จะมีสินค้าดีๆมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้ ช่างนะคะ ท่านเพิ่งเอาผ้ามาส่งวรดาก็มีหลายตัวมาใหม่หลายตัวที่คละเคล้ากันไปเนาะเราตัดมาเรื่อยๆนะคะ หากท่านต้องการอะไรก็ทักทายกันเข้ามา หากท่านต้องการสินค้าก็ทักมาเลยนะคะ เรามีสินค้าพร้อมให้ท่าน เรามีสินค้าพร้อมเสนอให้ท่านทุกๆอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เราขายตรงหน้าปกทุกอันทุกอย่างนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกเป๊ะนะคะ ใช่เป๊ะตรงหน้าปกเป๊ะนะคะ เราจะขายตรงหน้าปกเพื่อให้การอยู่รอดหรือให้ความถูกต้องตามกฎกติกานะคะ และก็เราก็ เหมือนเดิมนะคะ กติกาเราโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ ค่าส่งรอบ150 บาทนะคะ ช่วงนี้ ก็จะเริ่มมีปัญหาในช่วงส่งของของวรดานะคะ เพราะว่า บริษัทที่เคยส่งย้ายออกไปอยู่ไกลมากนะคะ วรดาก็ต้องขี่รถไปแต่บางครั้ง ถ้าวรดามีสินค้าไม่เยอะวรดาก็จะส่งในเมืองแต่แพงมากนะคะ แพงกว่าที่วรดาเก็บมาเยอะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วรดายินดีที่จะเอาตามเดิมนะคะ รอบละ50 บาทเท่านั้นนะคะ วรดาจัดสรรให้ท่านเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้วรดาก็จะมีกางเกงนะคะเพิ่งตัดมาวันนี้ได้4ตัวนะคะ วรดามาจัดให้เลยนะคะ จัดโปรสุดๆให้เลยเนาะ วันนี้นะคะ เราจะเคลียร์รายละเอียดให้ท่านเลยนะคะ เอาอย่างดีนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ด้านหลังสมอกนะคะ เอวใส่ได้ 25 ถึง 38 นะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะ แต่ความยาว 34 นะคะวรดาวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ความยาว 34 นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เราจัดโปรเหมือนเดิมนะคะ เพียง 1,100 บาทนะคะ จัดโปรสุดๆเลยนะคะ ผ้าพื้นหนึ่งก็ 800-900 แล้วนะคะ แต่เรามาค่าตัดค่าช่างค่าอัดกาวอีกนะคะ แต่เราขายจัดพิเศษให้ท่านนะคะ เพียงตัวนี้นะคะ 1,100 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ ในราคาพิเศษ number 1นะคะ number 1สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ราคา 1,100 บาทนะคะ จัดโปรพิเศษให้เลย วันนี้จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ 1,100 บาทจากราคา 1,800 บาทนะคะ จัดโปรให้ 1,100 บาทเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนเลยนะคะ พิเศษลดจัดโปร 1,100 บาทนะคะ เป็นกางเกงเอสมอกนะคะ ตอนนี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มใส่ได้เหมือนกันนะคะ ใส่เอวตั้งแต่ 28 ถึง 38 นะคะ ใส่ได้สวยแท้แน่นอนนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ พิเศษ 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้ท่านสุดๆ สวยค่ะ กางเกงของเราแต่ละตัวตัดแทบไม่ทันนะคะ เพราะช่วงนี้งานเยอะเยอะมากช่างก็งานเยอะ เพราะว่าทั้งงานตัดรอบๆนอกและทั้งงานตัดเข้าร้านและงานบางคนก็ตัดเข้าอยู่วัดพระธาตุเชิงชุมเนาะแต่รับรองที่อื่นไม่ได้นะคะ ราคานี้ที่อื่นขายสูงกว่านี้ แต่เราจะขายพออยู่ได้นะคะ ตัวนี้ 1,100 บาทเท่านั้น อันนี้ number 2นะคะ number 2สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกตัวทุกชิ้นทุกอันนะล้วนนะคะเราตัด adapt มาสวยงามมากนะคะ วันนี้เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ 1,100 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ 1,100 บาทนะคะ เป็นสีล้วนนะคะ เอว25 ใส่ได้ถึง 38 ความยาว 34 นิ้วนะคะ ความยาว 34 นิ้วแน่นอนเลยนะคะ วัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ความยาว 34 นิ้วนะคะ จัดโปรนะคะ กางเกงอัดกาวอย่างดีนะคะ 1,100 บาทนะคะ เช่นกันนะคะ ยิ่งรีดยิ่งสวยนะคะ แต่นี่ช่างเพิ่งมาส่งวรดายังไม่ได้รีดเพิ่ม ถ้าหากท่านรับวรดาก็จะรีดเพิ่มเติมให้ท่านนะคะ เราจัดโปรเช่นกันนะคะ อันนี้ number 4นะคะ 1,100 บาทเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้จัดโปรให้เลยนะคะ 1,100 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้างามๆก็โอเคนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ จัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ วันนี้จัดโปรเลยนะคะ 1,100 ตรง 5 ส่วนนะคะ ตอนนี้เราไม่มีผ้าไปตัดแล้วข้อสำคัญช่างไม่ว่างที่จะตัดให้เลย อันนี้ไม่อัดกาวนะคะ เป็นผ้าสีตะกออย่างดีเนื้อนิ่มนะคะ เราขายเพียง 800 บาทนะคะ ขายจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ ซึ่งแต่เราอยากจัดโปรให้ท่านนะคะ 800 บาทสวยแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เคยมาแต่ก็ขายไปเรื่อยๆเนาะ ขายไปเรื่อยๆนะคะ สินค้าของเรามีสวยทุกอันนะคะ จากตัวละ 1,100 เราขายเพียง 900 บาทนะคะ เอว มีเชิงจกนะคะ เรียกว่าเชิงจกนะคะ เรียกภาษาอีสานว่าตีนจกนะคะ แต่เรียกภาษาสุภาพเชิงจกนะคะ เชิงจกสวยนะคะ อันนี้เราจัดให้ท่านเพียงตัวละ 900 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะ เพียง 900 บาทนะคะ อันนี้เรียกว่า number 6นะคะ 6/900นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ เราก็จัดโปรเหมือนกันนะคะ 900 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ จัดโปรให้ number 7นะคะ 7/900นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 7/900เนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเราโอเค สินค้าของเราสุดยอดนะคะ 900 บาทเท่านั้นนะคะ ตัดไม่ได้นะคะ ราคานี้เพราะเป็นผ้าสีตะกอเนื้อนิ่มนะคะ แต่เราก็มาจัดโปรให้ท่านนะคะ เพียง 900 บาทเนาะหากพ่อแม่พี่น้องชิ้นทุกอันตรงหน้าปกแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราตรงปกเราขายจริงใจเราขายจริงตรงจากสินค้าของเรานะคะ เพียง 900 บาทเท่านั้น number 8 นะคะ ผืนนี้นะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเรามีตรงหน้าปก สินค้าเรามีจริงนะคะ เพราะสินค้าของเรานำมาทุกชิ้นทุกอันตรงหน้าปกเลยนะคะ วันนี้เราก็มาจัดโปรนะคะ จัดโปรให้สุดๆเลยเนาะ จัดโปรสุดๆ number 9นะคะ เพียง 900 บาทนะคะ จากราคา 1,100 แล้วจัดโปรเพียง 900 บาทนะคะ เป็นกระโปรงเอวสมอกนะคะ 25 ใส่ได้ถึง 40 นะคะ 25 ใส่ได้ถึง 40 นะคะ ตัวนี้ผ้าความยาวนะคะวรดาจะวัดให้เลยนะคะ ความยาวของกระโปรง 33 นะคะ จะยาวกว่ากางเกง 1 นิ้วนะคะ ความยาว 33 นิ้วนะคะ อันนี้ มาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้เราก็มีมาเรื่อยๆนะคะ มีมาเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆนะคะ 1,100 บาทไม่ขายนะคะ ขายเพียง 900 บาทนะคะ เอวใส่ได้ 25 ถึง 38 นะคะ ตัวนี้ เอว 35เอ้ยไม่ใช่ เอว 25 ใส่ได้ถึง 40 ความยาว 33 นิ้วนะคะ กระโปรงตัวนี้นะคะ จากราคา 1,100 เราขายเพียง 900 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ 900 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีลายสวยๆให้ท่านไปอีกนะคะ หุ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ ในหุ่นตัวนี้ลายนี้ก็สวยนะคะวรดาใส่หุ่นเรียบร้อยงามมากนะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ราคาเหมือนกัน 1,100 บาท แต่วรดาจัดโปรให้ 900 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจตัวนี้หุ่นนี้นะคะ ยกหุ่นโชว์เลยเห็นไหมคะเท้าหุ่นนะคะ ยกหุ่นโชว์เลยนะ <laughs> ยกหุ่นโชว์เลยนะคะ 900 บาท number 11 นะคะ หรือท่านบอกว่าเอาตัวนี้หุ่นก็ได้นะคะ สวยค่ะ 900 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยเนาะ สินค้าของเราโอเค วรดาขายพิเศษขายให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ แบบสั่งตัดนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดของลูกค้านะคะ ลูกค้าของวรดาอยู่เยอรมันนะคะ ตัวนี้ตัดชุดนี้สวยนะคะ เป็นเสื้อคลุมนะคะ เป็นผ้ายาว 4 เมตรนะคะ ผ้าชุดตัดได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดได้อย่างนี้เลยนะคะ เป็นชุดแสกนะคะ แล้วก็เสื้อคลุมนะคะ สวยค่ะ อันนี้เป็นผ้าสีตะกออย่างดี อันนี้อาบน้ำยาเรียบร้อยมีกระเป๋าด้วยนะคะวรดาตัดพิเศษนะคะ ไม่ได้ตัดแพงนะคะ ตัวนี้ตัดในราคามิตรภาพเลยนะคะ ชุดแสกนี่ค่าตัดแบบนี้ชุดละ 1,000 บาทนะคะ ค่าตัดนะคะ ผ้าไม่เกี่ยว แล้วก็เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ ตัวละ800 บาทนะคะ เป็นเสื้อคลุมอย่างดีเลยนะคะนี่อัดกาวเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ800 บาทนะคะ ตัดชิวๆเลยนะคะ อันนี้ชุดนี้นะคะ ทั้งหมดชุดละ1,800นะคะ ราคาผ้าไม่เกี่ยวที่ราคาตัดนะคะ สวยนะคะ บางที่บางกลุ่มบางร้านนะคะเฉพาะชุดแสกวรดาเคยไปถามนะคะ เคยไปติดต่อนะแต่ต่อจะมาตัดเขาตัดค่าชุดแสกชุดเดียว นะ 1,500นะคะ แต่วรดาจะเอาราคาที่พออยู่ได้นะคะ เห็นไหมคะ แขนแยกใส่สบายนะคะ <coughs> นี่ค่ะ ตัดงามนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดของเพื่อนวรดาเองนะบัดเข้ามาแล้วอากาศเย็นเนาะเห็นไหมคะ ชุดนี้สวยค่ะ วรดา ตัดให้เพื่อนนะคะ ตัดส่งให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจัดส่งให้เพื่อน เพื่อนตอนนี้ยังไม่กลับนะคะ เพื่อนอยู่ที่ภูเก็ตเอ้ยไม่ใช่ค่ะ อยู่ที่ หัวหินนะคะ หัวหิน เดี๋ยวเดือนหน้า เพื่อนก็กลับไปใส่ที่เยอรมันนะคะ ชุดนี้เนาะ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรได้แต่คำมาขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา FC ทุกท่านนะคะท่าน อาจารย์นะคะ ท่านขอความเมตตานะคะจะวันที่ 25 จะเป็นงานขอข้าวสารอาหารแห้งเนาะวรดาก็เลยได้ลง YouTube แล้วก็ขอความ อนุเคราะห์จาก YouTube จาก FC นะคะ ก็มีหลายท่านนะคะ หลายท่านที่เข้ามานะคะที่เข้ามา อยู่ในรายการของวรดานะคะ เส้นของวรดานี่ได้ทั้งหมด 12 กระสอบแล้วนะคะ เป็นเส้นทางของวรดานะคะ ไม่เกี่ยวกับสายงานอื่นนะ สายงานวรดาได้ 12 12 กระสอบกว่าๆนะคะ ยังไม่เต็มเพราะกระสอบหนึ่งราคาส่ง 1,350 บาทนะคะ สตาร์ทเลยนะคะ มี ท่านพระครูประกาศพุทธภาคพระพี่ชายของวรดาเองนะคะ 5 กระสอบ แล้วก็วรดา 1 กระสอบ น้องสาววรดาแดงดอกไม้สวนกระสิน1 กระสอบนะคะ แล้วก็พี่ทองคูณนะคะร้านลุงโลดพาณิชย์พี่สาวอีก1 กระสอบนะคะ แล้วก็คุณวัฒนานะคะ คุณวัฒนาเป็น FC ของวรดาขอบพระคุณมากนะคะ คุณวัฒนา1 กระสอบเนาะแล้วก็คุณติ๊กธัญญาลักษณ์เป็นเพื่อนของวรดาเนาะ1 กระสอบนะคะ เรารวบรวมมาได้แล้วก็มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามก็เป็น FC วรดานี่แหละค่ะ 1,000 บาทเนาะแล้วก็มารวบรวมกับเพื่อนนะคะ เพื่อนหลายคนคุณกลใจ500คุณตุ่ม200ครูอ้อย200คุณศรีวัน200และคุณครู100แล้วก็ลุงพูน100คุณแม่เปิ้ลนะคะ เป็นเพื่อนวรดาที่มีแฟนอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ700 บาทนะคะ รวมกันเข้ามาแล้วก็พี่สว่าง300นะคะ แล้วก็คุณแหวน100 บาท รวบรวมกันมาได้เป็น จำนวนซื้อข้าวได้ 12 กระสอบ แล้วก็ยังคงเหลือเงินอยู่นิดหน่อย แต่วรดาก็จะไปซื้อให้หมดเลยนะคะ เพราะวรดาจะไม่เก็บเงินไว้นะคะ วันนี้นัดพระท่านอาจารย์นะคะ ให้ท่านมาเอา เพราะเราไม่สามารถใส่รถเราไปได้นะคะ แล้ววันที่ 25 เราก็จะ ร่วมทางไปแจกข้าวกับท่านนะคะ มีหลายวัดที่มาขอความอนุเคราะห์ ก็จะไปร่วมกันกับ แม่สวยและ ท่านหลวงลุงนั่นแหละค่ะวรดาอาจจะปิดร้านไปเนาะขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจนะคะเรายังเปิดรับอยู่นะคะหากท่านใดสนใจอยากร่วมบุญด้วยก็โมเงินมาได้ผ่าน FC ผ่านวรดาได้นะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ